เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะขอหยิบยกเรื่องราวของคุณลุงสุทธิ นำมาเล่าให้ฟังกัน แต่ว่าผมจะขอเรียกสั้นๆแล้วก็ให้มันกระชับที่สุดผมขอเรียกว่าคุณสุดก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองคุณลุงสุทธิเนี่ยแกอายุประมาณสักหกสิบกว่าแล้ว ซึ่งนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยที่มีคุณลุงใจดีได้ส่งเรื่องราวเข้ามา ให้ผมได้นำมาเล่าถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปนานพอสมควรนะครับประมาณสักสามสิบกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเราคนไทยทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับว่า ในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง คือไม่ว่าจะเป็นทั้งบริษัทใหญ่หรือว่าพนักงานที่ทำงานตามบริษัทอย่างคุณสุดเองก็ดีเนี่ย ช่วงนั้นทุกคนก็ต่างได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยกันหมด นั่นมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณสุดเขาต้องตกงานแล้วก็กลายเป็นคนว่างงานไปโดยปริยาย ซึ่งจะไปสมัครงานใหม่ที่ไหนในช่วงนั้นมันก็ไม่มีบริษัทไหนรับเข้าทำงานเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณสุดในช่วงนั้นเนี่ย พลิกผันไปทำอาชีพขับรถแท็กซี่ โดยที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยคิดที่จะมาเป็นโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่แบบนี้มาก่อนเหมือนกัน ทีนี้พอหลังจากที่คุณสุดเขาได้มาเริ่มทำอาชีพขับรถแท็กซี่ได้ประมาณสักร่วมๆเดือนหนึ่งเนี่ย ในช่วงระยะเวลานั้นมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันแปลกๆเกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยยังดูปกติหมด และคือจะบอกว่ารถที่คุณสุดเขาขับอยู่ในตอนนั้นนะ มันเป็นแท็กซี่แบบเช่า และคุณสุดเขาก็ขับในช่วงเวลากลางคืน ทีนี้พอหลังจากที่คุณสุดเขาทำอาชีพขับรถแท็กซี่มาได้ร่วมเดือนหนึ่งเนี่ย เขาจำได้แม่นโดยที่ไม่มีวันลืมเลยว่า ในคืนวันนั้นเอง มันเป็นคืนวันศุกร์สิ้นเดือนพอดี ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าไอ้คืนวันศุกร์สิ้นเดือนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนงานทั่วไปพนักงานออฟฟิศหรือว่าหนุ่มสาวทั่วไปเนี่ย ในคืนนี้คนจะต้องเยอะเพราะว่าคนจะต้องออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับในศุกร์สิ้นเดือน แต่เรื่องที่มันแปลกก็คือ ในคืนนั้นเองเนี่ยตอนที่คุณสุดเขาขับรถตระเวนออกหาผู้โดยสารอยู่เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าในคืนนั้นมันเงียบมากเลย มันเงียบถึงขนาดที่ว่า บนท้องถนนตอนนั้นน่ะ รถมันวิ่งกันจนกระทั่งนับคันได้เลยนะ คือมันจะไม่ให้แปลกได้ยังไงครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าเส้นที่คุณสุดเขาขับอยู่ในตอนนั้นน่ะมันเป็นเส้นวิภาวดี และในช่วงเวลาตอนนั้นมันเป็นเวลาแค่ประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มนะครับ ซึ่งในเมืองเนี่ยถือว่ามันไม่ได้ดึกมากเลย แต่คุณสุดเขาบอกว่าเขารู้สึกแปลกๆมากเลยในคืนนั้นผู้โดยสารก็น้อยเหลือเกิน อันนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ไอ้ดวงคนที่มันจะเจอเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยไอ้ดวงคนมันจะโดนเนี่ย มันจะต้องมีอะไรแบบนี้ก่อนหรือเปล่ามันจะต้องมีรางสังหรณ์แปลกๆความรู้สึกแปลกๆมาก่อนหรือเปล่าถึงจะเจอ แล้วก็ไม่รู้ว่าช่วงชีวิตณตอนนั้นเนี่ย มันเป็นดวงตกของชีวิตหรือเปล่าเป็นช่วงชีวิตขาลงหรือเปล่า ถึงจะต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ในคืนนั้น ในคืนวันศุกร์คืนนั้นเองเนี่ย คุณสุดเขาก็ตระเวนขับรถออกไปหาผู้โดยสารตามปกตินั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า คืนนั้นเนี่ยมันเงียบมากเลย บนถนนนี่เงียบสุดๆแทบจะไม่มีวี่แววผู้โดยสารเลยด้วยซ้ำไป จนกระทั่ง คุณสุดเขาขับรถมาถึงป้ายรถเมล์ ตรงบริเวณสถานที่สถานที่หนึ่งก็แล้วกันแต่ผมขอไม่บอกนะครับว่าสถานที่ที่รับขึ้นมาเนี่ยบริเวณนั้นมันคือตรงไหน เอาเป็นว่ามันเป็นป้ายรถเมล์แห่งหนึ่ง ในระหว่างที่คุณสุดเขากำลังขับรถมาเรื่อยๆเนี่ยจนเกือบจะถึงป้ายรถเมล์ตรงนี้เนี่ยนะครับ หางตาเขาก็มองเหลือบไปเห็นไกลๆว่าที่ป้ายรถเมล์เนี่ย มันมีผู้หญิงสองคนยืนอยู่ เป็นผู้หญิงสองคนที่สวมชุดคลุมสีดำทั้งคู่เลยนะ ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ แล้วอย่างที่บอกไปนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาประมาณสักสี่ห้าทุ่มแล้ว คือรถเมล์เนี่ยมันเลิกวิ่งไปแล้ว คุณสุดเขาก็เลยเข้าใจว่า ยังไงผู้หญิงสองคนเนี้ย คงจะต้องเรียกใช้บริการรถแท็กซี่นั่นแหละ คุณสุดเขาก็เลย ขับชะลอชะลอแล้วก็ขับชิดซ้ายเอาไว้แล้วก็ตบไฟสูง ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอก็โบกเรียกรถคุณสุด คุณสุดเขาก็จอดรถเทียบท่า โดยที่ว่าตอนนั้นนะเขาไม่ได้เปิดกระจกถามอะไรเลยนะครับ แต่ว่าผู้หญิงคนที่โบกเรียกรถเนี่ย เธอเดินมาที่ประตูหลัง แล้วเธอก็เปิดประตู บอกกับคุณสุดแค่ว่า ไปวัดเสมียน โดยที่เธอไม่ถามเลยนะว่าจะไปหรือไม่ไป เธอพูดแค่ว่าไปวัดเสมียน จากนั้นเธอก็ขึ้นมานั่งบนรถเลย แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยไม่ว่าเธอจะบอกว่าไปที่ไหนก็ตาม คุณสุดเขาไปหมดนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าในคืนนั้นนะมันหาผู้โดยสารแทบจะไม่มีเลย พอมีโอกาสได้ผู้โดยสารรับขึ้นมาเนี่ย คุณสุดเขาก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว คือให้ไปไหนเนี่ยเขาไปหมด ทีนี้อย่างที่บอกไปว่า ผู้หญิงคนที่มาโบกเรียกรถเนี่ย เธอเดินมาเปิดประตูหลัง แล้วก็บอกว่าไปวัดเสมียน คุณสุดเขาก็บอกว่าไปครับ หลังจากนั้นเขาก็ไม่หันมามองข้างหลังเลยนะ คือหน้าคุณสุดเนี่ยเขามองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว หวังแค่ว่าถ้าได้ยินเสียงปิดประตูเมื่อไหร่เนี่ย เขาค่อยหันไปมองกระจกหลังแล้วค่อยออกรถ แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นเธอเดินมาเปิดประตูหลัง แล้วก็บอกว่าไปวัดเสมียนเนี่ย ตอนนั้นก็ใช้เวลาอยู่ร่วมๆประมาณสักสิบวินาทีเห็นจะได้นะ คุณสุดเขาก็ไม่ได้ยินเสียงปิดประตู หรือว่าไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่ว่าเหมือนมีคนขึ้นมานั่งบนรถเลยนะครับ ตอนนั้นเขาก็เลยหันไปมองข้างหลัง ปรากฏว่า เอ้า คุณสุดเขาเห็นว่าผู้หญิงทั้งสองคนนั้นเนี่ย เธอขึ้นมานั่งข้างหลังตั้งนานแล้ว แล้วประตูรถเนี่ยมันก็ปิดแล้วด้วย เขาก็งงว่า เฮ้ย ขึ้นกันมาสองคนตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมปิดประตูรถเนี่ย แล้วเขาถึงไม่ได้ยินเสียง เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาคนขึ้นมานั่งบนรถแล้วปิดประตู เวลาปิดประตูเราก็จะต้องได้ยินเสียงหรือว่ารับรู้รู้สึกได้ว่ารถมันสั่นบ้างอะไรบ้างนะครับ คือมันจะต้องมีสัญญาณอะไรบางอย่าง ให้คนขับเนี่ยรับรู้ว่า โอเค ผู้โดยสารขึ้นมาบนรถแล้วนะ โชเฟอร์เนี่ยถึงจะขับรถออกไป ถูกต้องไหมครับ แต่วันนี้ไม่เลย คือในตอนนั้นเนี่ยคุณสุดเขาไม่รู้สึกเลยนะว่า ผู้โดยสารผู้หญิงสองคนนี้เธอขึ้นมานั่งบนรถตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะรถเนี่ยมันไม่มีการสั่นสะเทือนหรือรับรู้อะไรเลย คือรถเหมือนมันจอดนิ่งๆอยู่แบบนั้นน่ะ แต่อย่างที่บอกไปว่าพอคุณสุดเขาหันไปมองเนี่ย เขาเห็นว่าผู้หญิงสองคนนั้น เธอขึ้นมานั่งบนรถเรียบร้อยแล้ว และที่มันรู้สึกแปลกใจต่อมาก็คือ ผู้หญิงคนที่เธอเปิดประตูมาถามเนี่ย ตามหลักความเป็นจริงแล้ว เธอควรจะต้องเข้ามานั่งข้างใน คือเธอเนี่ยจะต้องมานั่งฝั่งคนขับนะครับ ข้างหลังถูกต้องไหม แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ คือเพื่อนผู้หญิงของเธออีกคนหนึ่ง เธอกลับมานั่งข้างหลังฝั่งคนขับแทน ส่วนคนที่มาโบกเรียกรถแล้วเปิดประตูถามเนี่ย เธอนั่งฝั่งเบาะหลังฝั่งซ้าย พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบเนี้ย มันก็เป็นเรื่องที่แปลกๆนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นคุณสุดเขาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรแต่อย่างใดเลยนะ มันมีแค่ความรู้สึกสงสัยเฉยๆ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าพอมันมีความสงสัยเนี่ย คุณสุดเขาก็พยายามที่จะขับรถไปแล้วก็ มองกระจกหลังมองไปที่ผู้หญิงสองคนนั้นน่ะ มองสังเกตอาการอยู่ตลอด ซึ่งในตอนที่คุณสุดเขาพยายามที่จะมองทั้งสองคนนี้ผ่านกระจกหลังเนี่ย เขาก็เกิดความรู้สึกแปลกใจขึ้นมานะครับว่า ตอนที่ผู้หญิงคนนี้เธอขึ้นมานั่งบนรถเนี่ย คือเธอนั่งนิ่งๆเลยนะ หน้านิ่งนั่งตรงมองตรงไปข้างหน้าไม่ยิ้มแย้มไม่คุยกัน หน้าตาเนี่ยไร้อารมณ์ทั้งคู่ ราวกับว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มาด้วยกันเลย แล้วอีกอย่างคือหน้าเธอดูเศร้าๆหมองๆยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นคุณสุดเขาก็ไม่ได้กลัวไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเธอทั้งสองคนเนี่ยใส่ชุดดำ แล้วก็ให้ไปส่งที่วัดอีกก็เลยคิดว่าที่เธอดูเศร้าๆหมองๆเนี่ย เธอกำลังจะไปงานศพใครบางคนหรือเปล่า แต่ที่มันมาน่าคิดที่หลังก็คือณเวลาช่วงนั้นนะมันสี่ห้าทุ่มแล้วนะครับ ใครจะไปงานศพในช่วงนี้ มันก็เป็นเรื่องที่แปลก แต่ว่าตอนนั้นคุณสุดเขาก็ คิดในแง่ดีเฉยๆในตอนนั้นเองในระหว่างที่คุณสุดเขากำลังขับรถไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงบริเวณนั้นมันก็จะมีไฟแดงอยู่แยกหนึ่ง ซึ่งตรงบริเวณไฟแดงเนี่ยท่านผู้ฟังก็น่าจะนึกภาพกันตามออกนะครับว่า มันจะมีแสงไฟจากทั้งบนสะพานลอยหรือว่าบนถนนก็ตามเนี่ย มันก็จะสาดส่องเข้ามา พอแสงไฟข้างนอกมันสาดเข้ามาในรถเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดเงา คือตัวคุณสุดเนี่ยเขาเห็นเงาตัวเองนะที่มันสะท้อนกับกระจก ได้อย่างที่บอกว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะ มองกระจกหลังสังเกตอาการของผู้หญิงทั้งสองคนนี้ ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยก็เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยังคงหน้านิ่งมองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ ไม่กระดุกกระดิกไม่ยิ้มแย้มไม่อะไรทั้งสิ้น แต่ที่มันแปลกก็คือ คุณสุดเนี่ย เขาเห็นเงาตัวเอง แต่เขาไม่เห็นเงาของผู้หญิงสองคนนี้ที่นั่งอยู่เบาะหลังแล้วมันไปสะท้อนกระจก เขาไม่เห็นเลย ซึ่งในจังหวะที่เขารู้สึกตกใจกับเหตุการณ์นี้ในจังหวะที่เขากำลังครุ่นคิดกับเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับ มันก็มีผู้โดยสารสองคนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเป็นคู่ผัวเมียกันแล้วกัน เดินข้ามแยกไฟแดงมา หวังมุ่งตรงมาที่รถของคุณสุดที่จอดติดไฟแดงอยู่นี่นะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็โบก โบกอารมณ์เหมือนประมาณแบบว่าจะเรียกใช้บริการแท็กซี่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากระจกแท็กซี่เนี่ยมันเป็นกระจกใสเนาะ คุณสุดเขาก็เลยโบกมือปฏิเสธกลับไป อารมณ์ประมาณว่าไม่รับไม่ไป แล้วก็ชี้ไปที่ข้างหลัง ชี้ไปที่เบาะหลัง ประมาณแบบเนี่ยรับผู้โดยสารอยู่ มีผู้โดยสารอยู่ไม่ไป ตอนนั้นเองผู้โดยสารทั้งสองคนผัวเมียคู่นั้นเนี่ย ก็ทำหน้างงๆ คือมองหน้าคุณสุดแล้วก็หันไปมองกระจกหลัง แล้วก็ทำหน้างงๆ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรต่อนะครับ พอคุณสุดเขาปฏิเสธว่าไม่ไปเนี่ย ทั้งคู่ก็ไม่ได้เดินขึ้นมาบนรถ ก็เดินกลับไป คุณสุดเขาก็ยังแปลกใจนะครับว่า อะไร ไม่เห็นเลยไงว่ารับผู้โดยสารสองคนนี้ขึ้นมา แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ทันที่จะได้คิดมากอะไร พอมันถึงไฟเขียวเนี่ยก็ ขับรถไปต่อ ทีนี้พอหลังจากที่ขับรถมาจนใกล้จะถึงวัดเสมียนเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณแถวนั้นเนี่ยมันจะมีทางรถไฟ ซึ่งพอถึงทางรถไฟตรงเนี้ย จู่ๆมันก็มีกลิ่นเหม็นอับลอยเข้ามาในรถ คือกลิ่นที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่กลิ่นขยะหรือว่ากลิ่นเหม็น ที่เราได้กลิ่นกันนะครับ มันเป็นลักษณะเหมือนกลิ่น ท่านผู้ฟังลองนึกถึงกลิ่นน้ำที่มันขังอยู่ในโอ่งอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นชื้นๆเย็นๆ กลิ่นอารมณ์ประมาณนั้นเลย ซึ่งมันก็แปลก เพราะว่าตอนนั้นฝนมันก็ไม่ได้ตกนะ มันไม่น่าจะมีกลิ่นน้ำกลิ่นอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอหลังจากที่ขับรถไปสักพักหนึ่ง ยังไม่ทันที่จะข้ามทางรถไฟเนี่ย มันก็มีกลิ่น ลักษณะเหมือนเป็นกลิ่นน้ำอบอ่อนๆนะ เป็นกลิ่นหอมๆอ่อนๆไทยๆเนี่ย ลอยเข้ามา พอคุณสุดเขาได้กลิ่นน้ำอบกลิ่นเหม็นอับเนี่ย ทั้งสองกลิ่นผสมกันนะ จู่ๆมันก็รู้สึกขนลุกเกลียวขึ้นมาทันทีโดยที่มันไม่ทราบสาเหตุนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะไม่คิดอะไร ก็พยายามที่จะรวบรวมสติ ด้วยความที่ว่าตรงบริเวณแถวนั้นเนี่ยมันใกล้จะถึงวัดละ เขาก็เลยหันไปถามกับผู้โดยสารผู้หญิงทั้งสองคนนี้บอกว่า จะให้ผมไปจอดส่งตรงไหนดีครับ เพราะว่ามันใกล้จะถึงวัดแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเธอก็พูดมาแค่ว่า ให้ขับไปที่วัด คือพอเธอบอกว่าให้ขับไปที่วัดเนี่ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับว่า คุณสุดอะ เขารู้สึกขนลุกวูบขึ้นมาตรงบริเวณท้ายทอย แล้วมันเย็นไปข้างหลังไปหมดเลย ตรงบริเวณที่ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย มันรู้สึกเย็นวูบขึ้นมาทางนั้น แล้วด้วยความที่ว่าย้อนกลับไปสักสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ทางมันก็ไม่เจริญนะครับ ทางมันก็เปี่ยว ไฟตามถนนเนี่ยแทบจะไม่มีด้วยซ้ำ พอผู้หญิงทั้งสองคนนี้เธอบอกว่าให้ขับไปที่วัด ไปส่งเธอที่วัดเนี่ย บอกตรงๆว่าตอนนั้นคุณสุดเขาไม่อยากที่จะขับเข้าไปในวัดเลย ในใจตอนนั้นคิดแค่ว่า เดี๋ยวถ้าขับไปถึงหน้าวัดเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะจอดส่งผู้หญิงสองคนเนี่ยตรงบริเวณหน้าวัดนั่นแหละ เขาไม่ขับเข้าไปในวัดแน่นอน แต่ทีนี้พอหลังจากที่คุณสุดเขาขับรถมาจนถึงหน้าวัด เขาก็จอดตรงบริเวณหน้าวัดเลย จอดตรงทางเข้าเลย แต่เรื่องที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือ ผู้หญิงคนนั้นเธอบอกว่า ให้ขับเข้าไปในวัด ตอนนั้นคุณสุดเขาก็เลยตอบกลับไปว่า ผู้โดยสารครับ ผมขอจอดส่งตรงนี้ได้ไหม ผู้โดยสารเดินเข้าไปในวัดเองได้ไหม พอดีว่าผมไม่อยากจะวนรถกลับออกมา แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็คือคุณสุดเขากลัวนั่นแหละ คือเขาไม่อยากจะขับเข้าไปในวัด เพราะว่าในวัดเนี่ยมันมืดมากเลย แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเธอก็พูดกลับออกมาบอกว่า ไม่ได้ ให้ขับเข้าไปส่งในวัด จะต้องไปส่งข้างใน ตอนนั้นคุณสุดเขาก็อึ้งไปเลยนะ คืออ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไปเลยทำอะไรไม่ถูกเลย ทำตัวไม่ถูก ไอ้ครั้นจะไม่ขับเข้าไปก็ไม่ได้ เพราะว่าผู้โดยสารขอมาแบบนั้น เขาก็เลยจำเป็นจำใจที่จะต้องขับรถพาผู้โดยสารผู้หญิงสองคนนี้เข้าไปส่งในวัด แต่ว่าในใจตอนนั้นนะ คือตั้งใจไว้ว่า เดี๋ยวขับเข้าไปในวัด แล้วไปเจอโบสถ์ไปเจอศาลาตรงไหนที่มันสว่างสว่างเนี่ย จะจอดส่งเธอตรงนั้นนั่นแหละ ทีนี้พอคุณสุดเขาขับรถเข้ามาในวัดได้ เขาก็จอดตรงบริเวณโบสถ์เลย ตรงบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันจะมีแสงไฟอยู่เป็นโบสถ์ใหญ่ๆ แล้วก็มีองค์พระประธานอยู่ ผู้หญิงคนนั้นเธอก็พูดมาบอกว่า ให้เลี้ยวไปส่งข้างหลังวัด ซึ่งในตอนนั้นน่ะ ใจคอคุณสุดเขาไม่ดีมากๆนะครับ เขาเริ่มที่จะกลัวแล้ว เพราะว่าน้ำเสียงของผู้หญิงคนนี้ตอนที่เธอพูดมาเนี่ย มันดูเป็นน้ำเสียงแข็งๆ ดูไม่อ่อนโยนเลยนะครับ แล้วตาเธอเนี่ยแข็งมากเลย ตอนที่คุณสุดเขามองกระจกหลัง แล้วผู้หญิงคนนี้เธอก็มองทั้งสองคนสบตากันเนี่ย ตาผู้หญิงคนนี้เธอแข็งมากเลย เธอบอกว่าให้เลี้ยวไปส่งข้างหลังวัด แต่ว่าตอนนั้นน่ะคุณสุดเขาไม่กล้าที่จะขับเข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันปลอดภัยที่สุดแล้ว มันมีแสงไฟ มันมีองค์พระประธานที่มองเห็น เขาก็เลยบอกว่า ผู้โดยสารครับ ผมจอดส่งตรงนี้ไม่ได้เหรอครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันใกล้ทางออกที่สุดแล้ว ผู้โดยสารเดินไปหลังวัดเองได้ไหมครับ ผู้หญิงคนนั้นเธอบอกว่า ไม่ได้ แค่เลี้ยวไปส่งข้างหลังวัด ทำไมจะทำให้ไม่ได้ เขาจะลงข้างหลังวัด ตอนนั้นคุณสุดเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นจำใจจะต้องเลี้ยวไปส่งข้างหลังวัดตามที่ผู้หญิงคนนี้เธอบอกมา ปรากฏว่า มันเกิดอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ฟัง ปรากฏว่าพอหลังจากที่คุณสุดเขาเลี้ยวเข้ามาหลังวัดเนี่ย ตรงนั้นมันเป็นเมรุเผาศพ แค่คุณสุดเขาเห็นเมรุเผาศพที่มันอยู่ในวัดมืดๆไร้ผู้คนไร้เสียงทุกอย่างเนี่ย ตอนนั้นมันก็มีอาการทั้งกลัวทั้งขนลุกขึ้นมาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ คือพอหลังจากที่คุณสุดเขาเลี้ยวมาตรงบริเวณเมรุเผาศพตรงนั้นเนี่ย จู่ๆหมาในวัดที่มันนอนเรียงกันอยู่เนี่ยนะครับมันก็ต่างพากันทั้งเห่าทั้งหอนเกลียวกันไปหมดเลย มันสร้างบรรยากาศสร้างความน่ากลัวจน รู้สึกทำอะไรไม่ถูกเลยคุณสุดเขากลัวจนทำอะไรไม่ถูกนะครับ อยากจะส่งผู้โดยสารผู้หญิงทั้งสองคนนี้ ให้เร็วที่สุดแล้วก็อยากจะรีบออกไปจากวัดทันทีเลย แต่ทีนี้พอหลังจากที่คุณสุดเขาจอดรถเสร็จ ยังไม่ทันที่จะหันไปถามหรือเอ่ยปากถามเลยว่าให้ส่งตรงไหน พอหันไปมองกระจกหลังอีกทีหนึ่งเนี่ย ผู้หญิงทั้งสองคนนั้นไม่ได้อยู่บนรถแล้วครับท่านผู้ฟัง คุณสุดเขาตกใจกับเหตุการณ์นี้มากเลย เพราะมันไม่มีทางแน่ๆที่เธอจะเปิดประตูรถลงไปตอนที่คุณสุดเขาจอด เพราะคุณสุดเขาไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูรถหรือไม่ได้รับรู้สึกถึงเหตุการณ์อะไรที่มันมีคนขึ้นหรือลงจากรถเลยนะตอนนั้น ในตอนนั้นเองเนี่ยสายตาของคุณสุดเขาก็เหลือบไปมองตรงบริเวณ เมรุเผาศพ ปรากฏว่าเขาก็ต้องตกใจช็อกหนักกว่าเดิม เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นอยู่ณตอนนั้นก็คือ เขาเห็นผู้หญิงชุดดำทั้งสองคนเนี่ย เธอยืนอยู่ตรงบริเวณ บันไดทางขึ้นเมรุเผาศพ เธอยืนนิ่งๆแล้วก็หันมามองทางรถคุณสุดที่กำลังจอดอยู่ จากนั้นเธอก็แสยะยิ้มตรงบริเวณมุมปาก เท่านั้นแหละ คุณสุดเขารู้ตัวได้ทันทีเลยว่า เขาโดนเข้าให้แล้วล่ะ ตอนนั้นเนี่ยคือเขาสติแตกแล้วนะครับทำอะไรไม่ถูกรีบเข้าเกียร์เหยียบรถ ขับออกไปจากวัดทันที ไม่กล้าที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วไม่กล้าที่จะหันกลับไปมองด้วยซ้ำ ขนเนื้อขนตัวเนี่ยลุกเกลียวไปหมดตัวแข็งไปหมด ทีนี้พอหลังจากที่คุณสุดเขาขับรถออกมาจากตรงบริเวณวัดเนี่ยเขาก็จะต้องกลับทางเดิม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะต้องผ่าน ทางรถไฟนะครับ รู้ไหมครับท่านผู้ฟังว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยมันคืออะไร ภาพที่คุณสุดเขาเห็นอยู่ณตอนนั้นก็คือ เขาเห็นผู้หญิงชุดดำ ทั้งสองคนนั้นที่หายไปจากบนรถเขา แล้วไปปรากฏตัวอยู่ตรงบริเวณหน้าเมรุเผาศพ ตอนเนี้ย ทั้งสองคนมายืนอยู่ตรงบริเวณทางรถไฟ ยืนนิ่งๆมองตรงมาที่คุณสุด แล้วก็ยิ้มให้เหมือนเดิม อารมณ์เหมือนประมาณคนแกล้งคนหยอกกันอะไรประมาณนั้นนะครับคือถ้าเป็นผีเนี่ย แบบนี้เรียกว่าผีหลอกเลยนะ คือณสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยคุณสุดเขาบอกว่าเขาเข่าอ่อน เนื้อตัวเนี่ยหมดแรงมันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงทำอะไรเลยนะครับเหมือนคนตกใจ จนตัวเองเนี่ยช็อก และภาพทุกอย่างก็ดับไปเลย เขามารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือ เขาได้ยินเสียงเคาะกระจก พอได้ยินเสียงเคาะกระจกได้สติกลับมารู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาได้เนี่ย ถึงได้เห็นว่ามีชาวบ้านบริเวณแถวนั้นนะครับ มาเคาะกระจกเรียกมามุงดูคุณสุดที่จอดรถหมดสติอยู่ แล้วรู้ไหมครับว่ารถตอนนั้นเนี่ยมันไปชนเข้ากับสิ่งของที่มันอยู่แถวนั้นนะครับ คือคุณสุดเขาก็ตกใจช็อกแล้วก็รถเนี่ยมันก็พุ่งชนของบริเวณแถวนั้น โชคดีที่ว่ารถมันเป็นรถเกียร์กระปุก คือถ้าเราปล่อยคาร์ดไว้เนี่ยรถมันก็ดับเองอัตโนมัติ และตัวคุณสุดตอนนั้นก็คือ ฟุบล้มไปกับพวงมาลัยรถไม่รู้สึกตัวอีกเลย พอรู้สึกตัวได้ยินชาวบ้านมาเคาะกระจกเรียกเนี่ย ใจหนึ่งก็รู้สึกกลัวนะอีกใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจที่ว่ามีเพื่อนมีชาวบ้านมามุงดู พอตั้งสติได้ทุกอย่าง เขาก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย ให้กับชาวบ้านแถวนั้นฟัง เล่าให้ฟังตั้งแต่ว่า เขาไปเจอผู้หญิงชุดดำสองคนนี้ได้ยังไง ไปเจอที่ไหนรับเธอที่ไหนแล้วไปส่งที่ไหน รู้ไหมครับว่าสิ่งที่คุณสุดเขาได้ฟังจากชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย มันทำเอาเขาตกใจไปเลยนะ เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเองเขาบอกว่า นี่คุณ คุณเพิ่งเริ่มมาขับแท็กซี่แถวนี้ใช่ไหม คุณสุดเขาก็บอกว่าใช่ครับพอดีว่าผมเพิ่งขับแท็กซี่เนี่ยได้ยังไม่ถึงเดือนเลย ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่า คุณจะเชื่อไหมถ้าจะบอกว่า นี่ไม่ใช่คุณคนแรกที่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดกับคนที่ขับแท็กซี่เนี่ย เจอกันเป็นว่าเล่นเลย ไม่ใช่แค่คนขับแท็กซี่อย่างเดียวนะแต่ว่าเป็นคนที่ ผ่านไปมาแล้วขับรถไปเจอสาวชุดดำสองคนนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละ แล้วเธอก็ขอให้ไปส่งที่วัดเสมียน เพราะว่าทางรถไฟที่คุณจอดอยู่ตรงเนี้ย มันเคยมีเหตุการณ์สองพี่น้องโดนรถไฟชนเสียชีวิตคาที่ตรงบริเวณรางรถไฟนี่เลย และศพเนี่ยก็นำไปทำพิธีที่วัดเสมียนนั่นแหละ พอหลังจากที่คุณสุดเขาได้ฟังเรื่องราวที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบเนี้ย ตอนนั้นเขาก็ตกใจช็อกไปเลยนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เองเนี่ยมันเป็น เหตุการณ์ครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะ ที่เรียกได้ว่าเจอผีแบบจริงๆจังๆ แล้วก็เห็นด้วยตาเนื้อของตัวเอง เพราะว่าถ้าคนมันไม่เจอแบบนี้จริงๆเนี่ยเอาไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยมันไม่น่าจะมีคนเชื่อนะครับ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา คุณสุดเขาเลิกขับแท็กซี่เลยนะเปลี่ยนไปทำอาชีพค้าขายแทน และตัวเขาเองไม่กล้าที่จะเฉียดไปแถวนั้นอีกเลย เพราะว่าภาพทุกอย่างเนี่ยมันติดตามากมันฝังใจมันฝังในความทรงจำแบบไม่มีวันลืมนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่า ใครก็ตามที่เจอเหตุการณ์นี้มาเนี่ยมันก็ ไม่มีทางที่จะลืมเรื่องอะไรแบบนี้ไปได้อยู่แล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณลุงสุทธินะครับได้ไปเจอมาแล้วก็ได้นำมาเล่าถ่ายทอดให้ฟังอีกทีนึง ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวตำนานอย่างหนึ่งนะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่ฟังเรื่องผีส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะต้องเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวสาวชุดดำที่วัดเสมียนนาลีแน่นอนทุกคนแน่นอน เพราะว่าเรื่องนี้มันโด่งดังมาก และในยุคนั้นเนี่ยยุคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปี สามสิบเก้า ปี สี่สิบ เนี่ย เรื่องนี้คือมันดังมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามีท่านผู้ฟังท่านไหนที่ทันรายการ ชั่วโมงพิศวงอยู่หรือเปล่าที่พี่ป๋องกับ พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาจัดรายการ มันเคยมีเอาเรื่องแบบนี้ไปทำเป็นหนังสั้นด้วยนะ ท่านผู้ฟังสามารถลองไปหาดูได้ถ้ามันยังมีอยู่นะครับเรื่องราวของสาวชุดดำในรายการชั่วโมงพิศวง ลองไปดูเหตุการณ์เนี่ยเป็นประมาณแบบนั้นเลย สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ คอมเมนต์ของท่านผู้ฟังเนี่ยมีคุณค่ากับผมมากๆเลยนะครับ และสำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่มันน่ากลัวแบบนี้เนี่ย สามารถติดตามช่องหลอนสเปเชียลกันไว้ได้กดไลค์กดแชร์เท่านี้ก็ถือเป็นการ support สนับสนุนช่องไปในตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้ไม่พลาดเรื่องราวครั้งต่อไปนะครับที่ผมจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันอีก เอาไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้านะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ